ตาเราเป็นคนที่บ้านแกอยู่ตรงนั้น ตาเราเป็นคนมีที่ดินเยอะ ก็ถือว่าเป็นสมัยก่อนก็คือเป็นคนมีฐานะ แต่ยายเราอะอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านที่เขานับถือคริสต์กัน ยายเป็นคนคริสต์ แต่ยายเป็นคนที่จนลำบาก แต่ขยัน แม่ของตาเห็นยายเราอะไรเงี้ย ก็รักและเอ็นดู สุดท้ายก็ได้แบบมาอยู่มาแต่งงานกันกับตา แล้วก็อยู่ด้วยกัน ยายเราถากถางที่ดินสมัยนั้น เยอะมาก ยายเล่าให้ฟังอะนะ ชวนพ่อ หมายถึงชวนตาเรา ตาก็บอกไม่ ไม่ทำ ไม่ไป อะไรเงี้ย คือแบบที่ข้ามีเยอะแล้ว อะไรเงี้ย แม่ก็เลยถากถางที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกโฉนด อันไหนที่มันเป็นแบบ พอได้ออกโฉนดก็เป็นชื่อยาย ที่ถากถางทั้งหมดก็เป็นชื่อยาย แต่ของตาที่ได้มาจากมรดกก็เป็นชื่อตา แล้วก็มีพี่ชายตาอีกคนนึง แต่ตอนนี้แกเสียไปแล้ว เสียไปก่อนตาเยอะ ตาก็มีพื้นที่ของตา มีโฉนดของตา หลายแปลงหลายผืน แต่ยายก็ถากถางจนได้ที่ดินเยอะ เมื่อก่อนนี่แบบ ทุกคนจะเรียกเราว่าเศรษฐีนีแม่แฝก ทั้งๆ ที่เราเป็นหลาน จะได้กับเขาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็บอกว่าแบบ เพราะตากับยายเรามีที่เยอะอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายมันจะมาจบรุ่นลูก เขาไม่เก็บต่อเนื่องไว้ให้ลูกให้หลานกันเหรอ ให้เหลนกันเหรอ แม่เราเป็นตัวอย่าง มันไม่ใช่เหตุจำเป็นที่ต้องขายด้วย แต่พอทุนหุ้นเหี้ยอะไรไม่รู้ ใจใหญ่ในเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่ใช่แบบขายที่เอาเงินมาใช้ มากินมาใช้มาอยู่ มาดูแลลูกหลาน มาดูแลตัวเอง ร่างกายไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จำเป็นต้องขาย เพราะที่ไปแอบจำนอง แล้วเขาจะมายึด ไม่มีตังค์จ่ายเขา เพราะเอาเงินไปลงทุน อะไรก็ไม่รู้ ที่ไม่เคยเห็นผลมาไม่รู้กี่ปีแล้ว แต่ก็งมงายอยู่นั่น แกไม่รู้สึกเสียใจเหรอวะ ไม่รู้สึกเสียดายเหรอวะ ที่พ่อที่แม่ที่สร้างมาไม่รู้กี่สิบปี ขนาดเราเห็นต้นปาล์มที่ยายปลูก ไปถึงเห็นแล้วมันล้ม ไม่มีแล้ว เราวิ่งร้องไห้โฮเลย ต้นส้มเขียวหวานของลุงอีกอะ แกปรับพื้นที่หมด แต่นั่นมันคือต้นของยายเรา ยายเราปลูก ลุงเราปลูก เรายังคิดเลยสรุปถ้าสามงานนั้นจะให้เราก็เป็นที่บ้านใช่ไหม เราจะไม่ทำอะไรเลย เราจะเก็บทุกอย่างไว้ นอกจากปลวกมันกินแล้วเราจะรีโนเวท แต่ต้นไม้ต้นอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่เลย อะไรที่ตากับยายทำไว้ เราจะเก็บไว้ให้เหมือนเดิมที่สุด แต่มันไม่มีแล้ว มันไม่มีต้นนั้นแล้ว มันไม่มีต้นปาล์ม มันไม่มีต้นส้มเขียวหวาน มันไม่มีอีกหลายต้น ต้นผักเสี้ยวที่เราขึ้นเก็บไปขายสองสามต้น มันก็ไม่มีแล้ว เราโคตรเสียใจ แต่เราทำอะไรไม่ได้ เราอยากให้ตากับยายรู้ว่าแบบหนูเสียใจ หนูเสียใจมากเลย ที่หนูรักษามันไว้ไม่ได้ โอ๊ย แม่โลงศพไม่หลั่งน้ำตา มันคืออย่างนี้นี่เอง ตอนแกอยู่ เราก็ละเลยไม่ยอมกลับบ้านมาดูแล บอกว่าแกยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็มัวอยู่แต่ในเมือง ติดแฟน พอตั้งใจกลับมาอยู่ ไม่กี่เดือนแกก็ล้ม แล้วก็นอนติดเตียงกันหมดเลย เราก็ต้องดูแลติดเตียงมาอีกไม่รู้กี่ปี มันเสียใจอะเพื่อน มันเสียใจ มันเสียใจมาก ตอนที่ตากับยายเราตาย ตอนที่เราอยู่คนเดียวที่บ้าน เราไม่เคยเปิดไฟหน้าบ้านเลย 6 โมงเราก็เข้าในห้องแล้ว 4 ทุ่มเราก็หลับ เราก็อยู่คนเดียวตรงนั้น หลายเดือนจนมาเจอเดี่ยว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะลูก แม่คิดถึงตากับยายลูก เราก็มานั่งคิดนะ ที่จริงเราไม่อยู่แล้วก็ได้นี่ แบบ เราจะอยู่เพื่อใครอีกเหรอ เราไม่มีใครแล้ว ตาก็ไม่อยู่แล้ว ยายก็ไม่อยู่แล้ว แม่ก็มีน้องดูแล เราก็หมดห่วงแล้ว แล้วมาเจอแม่ทำแบบนี้อะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันคงแตกกันในเสียงๆนะ เหมือนเมื่อก่อนนะ อันนี้เรายังคุมอารมณ์ได้ เพราะเรากินยามาค่อนข้างนาน ซึมเศร้า แต่อย่างน้อยเราก็จะได้ไม่คิดหนัก ไม่ต้องมาเครียดเรื่องแม่อีก หลังจากนี้เราก็จะไม่ติดต่อไม่อะไร เราก็จะอยู่กับครอบครัวของเรา ดูแลครอบครัวของเรา ที่มีเดี่ยว มีต่าย มี Janjao สามคน ให้ดีที่สุด ลุงก็ไปเยี่ยมเป็นบางเวลา โอเคเพื่อน เราขอโทษนะที่เราแบบปล่อยน้ำตาไหลออกมาขนาดนี้ เราก็ไม่คิด เราอึดอัดมาก เรื่องนี้มันอึดอัดมาตลอด แต่แค่เราไม่อยากเอามาคิด เพราะถ้าเอามาคิดเมื่อไหร่เราก็จะเครียด เราก็จะนอนไม่หลับ เพราะเราก็เป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ย เราก็เลยอยู่ได้โดยที่ไม่เป็นไรมาตลอด แต่พอมีเรื่องแม่เข้ามาเราก็ต้องเครียด แต่ตอนนี้มันจะไม่เป็นแบบนี้อีกแล้วเพื่อน เราพยายามจะใจแข็งให้ได้ ปล่อยเขามีชีวิตของเขากับแฟนของเขา จะเป็นตายร้ายดียังไง ก็ปล่อยเขาไป ลุกไม่ได้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง คนเราสามารถมองกันได้หลายแบบนะ คนที่ดูที่เราอัดคลิปไว้ ก็สามารถมองเราได้หลายแบบ ตามสบายเลย เราไม่ว่า แต่ถ้าคนไหนเข้าใจเรา เราก็ขอบคุณ คนเราคิดต่างได้ บางครั้งถ้ามีใครมาเตือนสติหรือมาพูดอะไรกับเราในอีกด้านอีกมุมหนึ่ง เราอาจจะเข้าใจแม่มากขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว เราขอแยกย้าย ต่างคนต่างไป โอเค เดี๋ยวเราจะนอนแล้ว เราเริ่มเจ็บคอแล้วเพื่อน รู้สึกว่าตัวร้อนมาแล้วเนี่ย โอเค ขอบคุณมาก ที่เข้ามาดูกันครับ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ